โอ้ย หมดแดงบนต้นสะเดาครับผม สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่าคุณพี่ณรงค์นะครับผม ก็ส่งคะแนนมา ให้เราได้ซื้อ อ้อยหวานๆนะครับ ไปให้กับ น้องช้างซุ้มสีทับไทยของเราครับผม ตอนนี้เราก็จะไปแจกจ่ายให้นะครับ เราจะไปแจกที่ ป้าป้าก่อนเลยนะครับผม ป้าป้าตกมันอยู่เดี๋ยวเอาอ้อยไปให้กินหน่อยครับผม ไปกันเลยครับ let's go ตามมาเลยครับ
ครับตามไปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งคะแนนนะครับมามอบให้กับ ครอบครัวศรีทับไทยเรานะครับ เพื่อไปซื้ออ้อยนะครับหวานๆมาแจก พี่ๆน้องๆช้างนะครับในซุ้มศรีทับไทยเรานะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับก็มาที่เชือกแรกเลยนะครับ มาที่
ให้พ่อใหญ่ก่อนเลยนะครับผม
พ่อใหญ่ก่อนเลยครับ
สองมัด
เชือกละสองมัดนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
นี่ครับ
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม อ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเนาะครับ
ครับ
ได้เลี้ยงสัตว์ใหญ่สัตว์โตครับ
พ่อใหญ่กำลังตกมันด้วยนะครับก็ ให้กินของหวานๆนะครับจะได้ออกเยอะๆจะได้หายเร็วๆนะครับ ไปแห่งานนะครับ ดูครับวันนี้ก็ออกเยอะมากเลยนะครับ
แถมให้มัดหนึ่ง
แถมเอาไว้นะครับ
อ้าว
เอาไว้เวลาเก็บมูลนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่เก็บมูลนี่ต้องมีของ ล่อให้กินนะครับ
บายป๊าป๊า
<laughs> พ่อใหญ่ยืนกินแบบ เฉยๆเลยนะครับ
ไปกันเลยครับ let's go
เชือกต่อไปก็ เป็นพี่สิริมงคลนะครับ นี่ครับ
สีโดสีมงคลครับผม
อ่าเห็นกล้วยโอ้เห็นกล้วยเห็นอ้อยหวานๆนี่ โยกหัวรอเลยครับพี่มงคลเรา ครับ ก็ได้กินทุกเชือกนะครับ
ได้กินทุกเชือกได้กินทุกเชือก
ครับ อืม อ่า อ้อยหวานๆ เชือกต่อไปก็ สุดหล่อของเรานะครับเจ้าราชาเงินผ่อนนะครับ
ลายงามครับ
ขายงามครับ โอ้ พายงามก็ ยืนโยกหัวลอยครับอ่าหวานไปแล้วพายงามบอกครับ ดูครับ
แจกก้อยครับวันนี้
<laughs> อ่าพายงาม
ครับก่อน ครับ
<laughs>
ครับ ครับก่อน
อ่า ก็วันนี้หลังจากที่ได้พาครอบครัวพี่เปิ้ลนะครับไป อ่า เที่ยวป่านะครับ ไปเล่นแม่น้ำชีนะครับก็กลับมาก็ได้กินอ้อยหวานๆนะครับพายงามกับพี่สิริมงคลนะครับ อ่า ครับ ก็จะไปแจกเชือกต่อไปเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวสายเจครับวันนี้
ต้นอ้อยังไม่หายดีนะครับเดี๋ยวกินนิดเดียวครับผมกินเยอะไม่ได้นะฮะ
จะให้กิน ก่อนสักนิดนะครับ เพราะว่าต้นอ้อยัง ถ่ายท้องนะครับยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับก็
ไปดูมูลต้นอ้อเริ่มเป็นก้อนแล้วครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นก้ออ้อนะครับ ก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับไม่เหลวเหมือนกับเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้านี่จะเป็นน้ำเลยนะครับของต้นอ้อนะครับ
เดี๋ยวกินเยอะยังไม่ได้นะครับต้นอ้อ
ให้กินสี่ห้าต้นนะครับพอ หอมปากหอมคอนะครับ
มา
เพราะว่ากินเยอะก็กลัวยัง ไม่หายดีก็กลัวจะเป็นอีกนะครับเราต้อง ดูแลสุขภาพช้างด้วยนะครับไม่ใช่จะให้กิน หมดนะครับ
สุพรรษา
โอ้ต่อไป ตัวป่วนของเราครับ
พรรษา
หนูสาครับ อ๋อสุพรรษา โอ้ดูครับ ดีใจ ดีใจใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหโอ้
เสียงเสียง
โอ้ อ่า เสียงหวานมากครับสุพรรษา โอ้ เอาครับ โอ้สุพรรษา โอ้ดูกินเยอะ เออ เดี๋ยวใจเย็นสาใจเย็น
ไม่ใช่วันจันทร์ครับผม
ต่อไปแม่ใหญ่ครับ อยู่ที่บ้านลุงเลนนะครับ นี่ครับ โอ้ดูสุพรรษา ครับ ครับ เดี๋ยวไปแจกแม่วันจันทร์ต่อนะครับ เออ เออแม่ยาย อยู่ครับแม่ใหญ่ก็อยู่ที่บ้านลุงเลนนะครับ วันนี้ก็ไปเที่ยวป่ากับเราด้วยนะครับโอ้ดูแม่ใหญ่ <laughs>
อ่าเหลือสองมัดให้ยักษ์น้อยพอดีนะครับ
ครับก็พอดีนะครับ ได้กินทุกเชือกนะครับทุกเชือกครับ โอ้ดูแม่ใหญ่ของเราตัวดำมากเลยนะครับ มาอยู่นี่โรงเรียนก็ดูแลดีมากครับ ก็ แบ่งให้โรงเรียนช่วยดูแลนะครับ นั่นเตือว่าของยักษ์น้อยเอาไว้นู่นเลยครับ เอาไว้บ้าน โอ้ดู เจ้าที่ครับ สมุน
ยักษ์น้อยก็เดินเที่ยวอยู่นะครับตอนนี้
ยักษ์น้อยเดินเที่ยวอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่หลักเลย
ก็จะเอาไว้ที่หลักของยักษ์น้อยเลยนะครับเพราะว่ายักษ์น้อยฟูจิ พาเดินเที่ยวอยู่นะครับตอนนี้ เอามัดหลักไหนหลักต้นอ้อบ่ เอามัดหลักต้นอ้อบ่ เราจะให้ยักษ์น้อยมัดอยู่หลักต้นอ้อก่อนนะครับ ว่าหลักของยักษ์น้อยยัง ไม่ได้เก็บของนะครับ เออ ส่วนต้นอ้อนี่ต้องปล่อยให้อยู่ในกรงก่อนนะครับ ว่าปล่อยให้เขาได้เดินบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับ คะแนนนะครับที่ส่งมาให้เราครอบครัวศรีทับไทยนะครับได้ซื้ออ้อยหวานๆให้กับ น้องๆช้างเรานะครับ ก็ขอ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ
ครับผมวันนี้ ก็ได้ แจกจ่ายอ้อยนะครับผม ซื้อมาสองมัดนะครับ ให้น้องช้างได้กิน ของหวานๆนะครับขอบคุณมากๆครับขออวยพรอวยชัยให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณพี่ณรงค์นะครับขอพรพระคุปกรรมดุลบรรดาประทานพรนะครับ ให้คุณพี่ณรงค์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ มีความสุขความเจริญมากๆครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับผม
เริ่ม
เอาโอ้ย
ต้นอ้อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อไม้นะคะ ก็พาออกมาเดินเล่นนะคะ
เอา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 
หลังจากที่
เอา อาการดีขึ้นเยอะเลยครับถ่ายเป็นก้อนแล้วนะครับ
อืม
ขอบคุณแม่ๆที่เป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็หายห่วงได้แล้วนะครับผม
หน้าตาสดใสแล้ว
เพราะว่าน้อง <laughs> น้องดันนะครับน้องแบบว่าเหมือนจะ ดื้อแล้วนะครับผม
เออ เริ่มดื้อแล้ว
อ่าเริ่มดื้อแล้วดูสายตาเปล่งปลั่งแล้วนะครับ
อืม
หลังจากที่ถ่ายท้องนะครับผม
ตอนนี้ถ่ายเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะ
ถ่ายเป็นก้อนแล้วครับ
อืม ต้นอ้อสบายดีแล้วนะคะ
ครับมามามานุ่นเพื่อนๆเขาอยู่นู่นมา เร็ว เร็วมาทางนี้เร็ว ขอบคุณแม่ๆที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆครับที่เป็นห่วงต้นอ้อนะครับผม
อ๋อ ได้ค่ะ วันนี้ก็พาต้นอ้อนะคะ มาเดินยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ
ครับผม
หลังจากที่หายป่วยนะคะ อ่า แต่ก็จะเดินแยกๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะหายดีนะคะ สุพรรษาอยู่นู่นนะคะ สุพรรษายักษ์น้อยอยู่ตรงโน้นนะคะ
อยากไปหาเพื่อน
อยากไปหาเพื่อน
อยากไปหาน้องอยากไปหาน้อง
อยากไปหาน้อง อืม
น้องๆเข้าใกล้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า พี่อ้อยัง ยังไม่หายดีนะครับ
น้องๆเข้าใกล้ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้นอ้อ เพิ่งจะอาการดีขึ้นนะคะ
ครับ
ต้องให้เขาปรับตัวนิดนึงนะคะ
จะไปไหนนี่ รถเหรอ